สวัสดีค่ะ ในวันนี้นะคะ ก็อยากจะขอเชิญชวนพี่น้องๆสายมูทุกท่านเลยนะคะ มากราบไหว้ขอพรในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ในชุมชนพญาเสือ หรือย่านประตูมอญนั่นเองค่ะ ขอเชิญมาเยี่ยมชมได้เลยนะคะ และในสถานที่แรกของเราในวันนี้นะคะ นั่นก็คือวัดราชบูรณะค่ะ หรือที่ชาวพิษณุโลกส่วนใหญ่เรียกกันว่าวัดใหญ่ในค่ะ ด้านในประกอบไปด้วยเจดีย์หลวงฐานแปดเหลี่ยมที่ก่อขึ้นไป ทั้งยังสามารถเข้าไปกราบไหว้บูชา หลวงพ่อทองคำเพื่อขอพรให้เป็นสิริมงคลได้อีกด้วยค่ะ และในสถานที่ต่อไปนะคะ ชาวพิษณุโลกน่าจะคุ้นหูคุ้นชื่อกันอยู่แล้วนั่นก็คือศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนั่นเองค่ะ ทุกท่านสามารถเข้าไปกราบไหว้ขอพรเรื่องความรัก การเรียนหรือว่าการงานได้เลยนะคะ ชาวพิษณุโลก confirm ค่ะ สมปรารถนาแน่นอน เอ๊ะ ในย่านนี้ยังมีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกหลาย ๆ ที่มาก ๆ เลยค่ะ แต่ในวันนี้หนูขอจบการแนะนำเพียงเท่านี้ก่อน ไว้ครั้งต่อไปจะเป็นสถานที่อะไร ฝากติดตามและรับชมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ